โอเคครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เรากำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวหนึ่งยี่ห้อ Crestron
อืมครับ
อ่าเดี๋ยวขอให้พี่เต้ยแนะนำหน่อยครับว่า Crestron คือใครมาจากไหน
อ่ะ
เก่งเรื่องอะไร
ครับก็ Crestron เป็นสินค้าแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับ ก็มีประวัติยาวนานแล้วเนาะนี่ก็สามสิบกว่าปีเข้าไปแล้วครับที่เขามีบริษัทนี้มาเนาะตัว
ครับ
Crestron นะครับเอ่อเริ่มต้นจากการที่ทำพวกเอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์ควบคุมระบบเสียงแสงภาพครับเอ่อในที่นี้ก็คือมองว่าเหมือนเป็นห้องโฮมเธียเตอร์แล้วกันเนาะก็เป็นพวกระบบ
ห้องห้อง conference หรือ
เอ วี ห้อง conference อ่าพวกห้อง conference หรือ home theater นะครับ
ห้องโฮม โฮม ครับ
ระบบเสียงแสงภาพอ่าคุมโปรเจคเตอร์คุมจอมอเตอร์คุมเครื่องฉายคุมเครื่องเล่นคุมทีวีอะไรพวกนี้ครับ
คุมม่านไฟฟ้า คุมแอร์ได้ไหมพี่
ได้ด้วยครับ
อ๋อฮะ โอเค
อันนี้
แล้วคราวนี้เขามามาอยู่ในตู้นี้มันคืออุปกรณ์ประเภท
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งก็คือเป็นหมวดที่ควบคุมระบบส่องสว่างแสงสว่างหรือ lighting control นะครับ
อือฮึ
เป็น lighting control
โอเคเอ๊ะอย่างอย่างระบบที่ที่เขาบอกว่าขับรถยังไม่ถึงบ้านเลยกำลังจะถึงแล้วสั่งสั่งแอป
อืม อืม
กดมาเปิดเปิดแอร์รอไว้
อืม
ใกล้ถึงบ้านแล้วเปิดประตูรถประตูรั้วรอไว้อย่างนี้มันมันทำได้ไหมครับ
อืม อ่ะทำได้เหมือนกันครับก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนาะหรือสั่งจากมือถือ
อ๋อ
สามจี สี่จี อย่างเงี้ยครับก็จะสามารถสั่งการได้เหมือนกัน
อืม
ก็คือเป็นการสั่งการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันของ Crestron ซึ่งเอาจริงๆคือมัน custom นะคือเราเขียนเองได้คือเราสามารถสร้างขึ้นมาเองตรงนี้ก็คือจะลดปัญหาว่าเออหนึ่งหนึ่งคุมอุปกรณ์หนึ่งอย่างก็หนึ่งแอปอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเป็นอีกแอปหนึ่งแต่นี้ของ Crestron คือเราทำอยู่บนแอปพลิเคชันเดียวเพียงตัวเดียวเราควบคุมได้ทุกอย่างครับ
เอามันหมายความว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำงานเป็นประตูรั้วทำงานเป็นแอร์ทำงานเป็นแสงสว่างเนี่ยแต่หลายๆยี่ห้อเนี่ยต่างก็
อืม ครับ ครับ
support กับ Crestron
อ๋อครับก็จะมีจะมีเขาเรียกอะไรนะเป็นจะมี
ใช่ไหม
device อ่าใช้คำว่า device แล้วกันเนาะไอ้ device ที่เราจะถูกควบคุมได้เนี่ยครับคืออย่างที่บอกคือ Crestron น่ะมีอายุมาสามสิบกว่าปีแล้วล่ะเขาก็จะมีการคุยกับ manufacturer หรือว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของแบรนด์อ่าสินค้าเหล่านั้นอย่างยกตัวอย่างนะครับอ่าถ้าเป็นทางฝั่งพวกอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอย่างทีวีก็จะเป็น Samsung แอล จี เนาะ อ่าจะเป็นอะไรนะอ่ เครื่องเล่น Onkyo Denon บลาบลาบลาหลายยี่ห้อครับดังๆ ก็พวกนี้คือเขาก็จะมีการคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อขอข้อมูลในการที่จะสั่งการควบคุมอุปกรณ์เหล่านั้น
ครับ
ครับเพราะก็ถ้าถ้ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าไอตัว
อือฮึ
Crestron Certified Certified Device
ครับ
ก็คือ Crestron ก็จะมีออกตรงนี้มาให้ ซึ่งถ้า device ตัวไหนเนี่ยมันมี Crestron Certified เนี่ยก็มั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ของ Crestron สามารถควบคุมมันได้แน่นอน
โอเค ถ้างั้น เรา เดี๋ยววันแล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นอะไรกัน
ก็วันนี้หลักๆจะเป็นเรื่องของ Lighting นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่เราจะไม่ค่อยเห็นตัว Crestron มาใช้งานกับ Smart Home แบบเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่
อือฮึ
ส่วนมากจะไปอยู่ในห้องโฮมเธียเตอร์จัดการระบบ เอ วี กันเนาะ
อ่าฮะ
ครับก็ในตลาดนี้ก็น้อยน้อยน้อยฮะที่จะเห็นการใช้ Crestron ควบคุมในบ้านนะฮะแต่ว่าในฝั่งยุโรปเนี่ย ตลาดพวก Lighting Control หรือที่เป็น Smart Home เพียวๆเองโดยการใช้ Crestron เนี่ยแม้แต่อเมริกาเองก็มีเยอะมากนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ Crestron นี่เราใช้คุยกันบน Google Home เนาะ
อือฮึ
ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ไม่รู้ Google Chrome หรือ Chromecast หรือว่า Google Home เนาะ
ครับ
หรืออย่าง Amazon Alexa อย่างเงี้ยครับก็สามารถจะใช้งานร่วมกับของ
ครับ
Crestron ได้อย่างสบายๆเลย สั่งงานด้วยเสียงก็ได้
อ่า
สั่งงานผ่าน โทรศัพท์มือถือเป็นแอปพลิเคชันก็ทำได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือจะมาคุยวันนี้ก็คือจะมาแนะนำตัว ระบบที่เอาไว้ควบคุมแสงแสงสว่างในบ้านแล้วกัน
อืม
ครับเอ่อ smart home ก็ จะประกอบไปด้วยพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้เนาะสั่งงานอัตโนมัติ
ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตหลักๆเลยก็คือเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตแล้วก็ลด การสิ้นเปลืองพลังงานเอ่ย ลดการหลงลืมในการเปิดปิดไฟฟ้าเอ่ยนะครับแล้วก็ยังช่วย
ครับ
save พวกเขาเรียกอะไรล่ะ save save ความเสียหายจากการที่มนุษย์เข้าไปสัมผัสโดยตรงจากกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอาจจะโดนไฟช็อตไฟดูดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเราต้องออกแบบร่วมกับระบบไฟฟ้าในบ้านแล้วเนาะครับ
อือฮึ อ๋อฮะ ครับ
เพื่อใช้งานร่วมกันครับแล้วก็ ตัว Crestron ก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานแบบนั้นน่ะ แบบ smart home ได้อยู่ได้เหมือนกันครับ
อือฮึ เอ๊ะย้อนกลับไปนิดหนึ่งผมเข้าใจถูกไหมว่าคือในในตลาดบ้านเราเนี่ยมีตลาดของ
อืม
Lighting Control เนี่ยหลายยี่ห้อ
อืม ใช่
ซึ่งซึ่งเราจะใช้มันกับตึกกับบ้านหลังใหญ่ที่มันมีหลอดไฟเยอะ
อืม
เพื่อที่จะเปิดปิดด้วยด้วยด้วยระบบที่มัน smart หน่อย
อืม
เปิดปิดด้วยคอมพิวเตอร์หรือเปิดปิดด้วยแอปนั่นแหละ
อ่าครับ
คราวนี้ ยี่ห้อต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะอยู่ใน segment ที่เป็น Lighting อย่างเดียว
ใช่
การจะ การจะขยายระบบไปฟังก์ชันอื่นเนี่ยเป็นเรื่องยาก
อืมก็พูดได้ว่าไม่ง่ายแล้วกันครับ
ไม่ง่ายแต่ Crestron เนี่ยทำ เอ วี มาและทำ Lighting
อืม
มาแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
พอมัน control ไฟ control ผ้าม่านได้แปลว่ามัน control ไฟได้ทั้งตึกนั่นแหละ
คือจริงๆพูดง่ายๆครับว่าทำทั้งตึกก็ได้นะครับก็
เออเพราะฉะนั้นการใช้ Crestron เนี่ย บอกว่าลง Crestron กับ Home Theater แล้วขยายมา Lighting เนี่ยมันเป็นเรื่องน้ำจิ้มเลยง่ายๆเลย
ใช่ครับ คือข้อข้อข้อดีอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าเรามีการวิวัฒนาการมาจากทางฝั่งที่เราควบคุมอุปกรณ์ที่มันมีความซับซ้อนสูงมาก่อน เพราะฉะนั้น
ครับ
แนวคิดเรื่องวิธีการควบคุมเนี่ยมันจึงถูกออกแบบเป็นลำดับขั้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมี processor ตัวหลักที่เป็นหัวสมองสำคัญ
อืม
มีการเชื่อมต่อกับ user interface ก็คือคนใช้งานอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่แค่ปุ่มกดอะไรเหมือนยี่ห้ออื่นเขาทำ
ครับ
คือตอนนี้คือเราสร้างเป็นแอปพลิเคชัน เอาลงมือถือก็ได้ครับ แล้วก็ล่าสุดทุกวันตอนทุกวันนี้ก็คือเราเราลงบน iPad ตัวเดียวเนี่ย เราก็ ใช้ iPad เดินล่อนทั่วบ้านนี่คุมทุกอย่างแล้วนะครับหรือจะมือถือสักเครื่องนึงก็ลงแอปไว้ก็คุมได้
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อออกอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถสั่งการจากนอกบ้านเข้ามามาสั่ง control ในบ้านได้ จะสั่งเปิดปิดแอร์ลืมปิดไฟก็สั่งมาปิดได้
อ่ะโอเค
ครับ
อย่างสมมติผมมี pain point อยู่เรื่องหนึ่ง
อือฮึ
คือความน่าเบื่อหน่ายเวลาผมเดินเข้าห้องห้องที่จะทำงานหรือจะดูหนังฟังเพลงเนี่ย
ครับ
ผมเดินไปปุ๊บผมหยิบรีโมทเปิดแอร์ติ๊ก
<laughs>
เอารีโมทแอร์ไปวางผมไปเปิด
อ่า เปิดเครื่อง
เปิด
เอ วี Rack อ่าบน
อุปกรณ์
เอ วี Rack เปิดน่าจะ
เปิดเปิดหน้าจอ ผมต้องไป
<laughs> อีกรีโมทหนึ่ง
รีโมททีวีเลือก
อืม
input ว่าจะดูอะไร
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปที่เครื่องเสียงไปใช้รีโมทเครื่องเสียงว่าจะกดดูดูหนังฟังเพลงจากซอสไหน
อืม อ่า ครับ
อ่ายังไม่พอยังยังต้องไปดูรีโมทตัวอื่นๆอีก
ถูก
ประเภทเรามีทีวี box สารพัดเลย
อืมอืม
เมื่อก่อนมีกล่องจานดาวเทียมสองสามยี่ห้อ
ครับ
มีทีไอ ไอ พี box หรืออะไรเนี่ย
อ่าไอพี อ่า ไอ้นะจานดาวเทียม
ไอ
ไอ Android Box เอ่ย
Android Box อะไรสารพัดอีก
ทีวีดาวเทียม
คือผมจะ
Android ที วี เอ่ยอ่า
อ่า คือในห้องเนี่ยจะมีรีโมทประมาณเจ็ดอัน
ใช่ เยอะครับ เยอะ
คือคือถ้าถ้าเกิดเราติดตั้งระบบที่มัน pro เพียงพออย่าง Crestron
ครับ
มันจะแก้ปัญหานี้ได้
ถูกต้องเลยครับก็จริงๆ
โอเค
คือต้องบอกว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ยครับ ไอ้รีโมทอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะถูกรวมมาอยู่ที่ที่เดียวกันซึ่งตรงนี้อย่างที่เรียนไปเมื่อต้นว่าเรา
ครับ
custom แอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อสั่งควบคุมมันโดยเฉพาะได้อยู่แล้วเพราะนั้นคือ
อ่า
เจ็ด รีโมทเหลือแค่บน iPad เครื่องเดียวก็ทำได้
อ่า
หรือจะอยู่บนมือถือตัวเดียวก็ทำได้
โอเค
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือประโยชน์สูงสุดเลย
นี่คือประโยชน์สูงสุดเลย
ใช่ชีวิตจะง่ายขึ้น
<laughs> ลดความวุ่นวายนะครับ ซับซ้อนในการสั่งการอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านได้ด้วยปลายนิ้ว โอ้โห ปลายนิ้ว
โอเค
<laughs> ครับ
อ่ะครับงั้นงั้นเดี๋ยวเราจะมาดู Lighting Control ของ Crestron
อ่ะครับ
นะครับ
ก็ในส่วนแรกวันนี้ที่จะนำเสนอมันก็จะเป็น เบื้องต้นนะครับ ก็คือจะทำความรู้จักกับอุปกรณ์คร่าวๆในระบบก่อนว่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรอะเนาะ
อ่าครับเอาเชิญเชิญเล่าทีละทีละตัวเลยก็ได้ครับ
ครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเลยครับ คือจะเป็นตัวหัวสมอง
ครับ
ของระบบเลยก็คือ Controller Processor นะครับ
ครับ
ตัวนี้บินเป็น ดี ไอ เอ็น ไอ พี สาม
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นมันสมองสั่งการทั้งหมด
อือฮึ
คือเวลาเราสั่งการมันอย่างที่บอกคือเราสามารถ custom โปรแกรมขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่ว่าทำอัตโนมัติมาแล้วเสร็จใช้ได้เป็นฟังก์ชันบังคับ
ครับ
แต่ที่ที่นี่คือเขียนเองขึ้นทั้งหมดเลย
คือข้างในมันคือคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหม
ก็จะสั่งการ เรียกว่าเป็นไมโครโปรเซสเซอร์ดีกว่า
อ่าโอเค
อ่า เป็นไมโครโปรเซสเซอร์แบบหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นไมโครโปรเซสเซอร์แบบหนึ่งที่ทำหน้าที่สื่อสาร
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในระบบ อ่า ระบบใหญ่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนรุ่นนะ <laughs> อันนี้ก็
ครับ
รุ่นเล็กนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่า ก็จะประกอบไปด้วยโปรเซสเซอร์นะครับ เสร็จแล้วถัดมาก็ตัวที่สองเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น dimmer
Dimmer
dimmer controller ก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่ทำหน้าที่จ่ายไฟในกรณีที่เราไปจ่ายไฟแบบที่เราต้องการจะปรับระดับแสงสว่างได้อะเนาะครับ
ครับ
ครับ ก็เป็น dimmer controller ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ channel ก็คือ หนึ่ง channel รองรับได้ สิบหก แอมป์
ครับ
มีทั้งหมด สี่ channel เพราะนั้นก็มองเป็น circuit ไปเลย ก็จะมีทั้งหมด สี่ circuit ที่ dim ได้ทั้งหมด สิบหก แอมป์นะครับ
ครับ
ตัวถัดมาสุดท้ายคือตัวที่ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ เหมือนสวิตช์ไฟอ่ะ เปิดปิด เปิดปิดนะครับ
ผมผมเรียกมันว่าเป็นเบเกอร์ได้ไหม
เอ่อ จริงๆมันก็ไม่ได้ปลอดภัยระดับเบรกเกอร์นะ แต่คือมันเป็นอะไรอ่ะ มันก็รับกระแสได้สูงเท่ากับเบรกเกอร์ ก็คือ สิบหก แอมป์มาแหละ
ครับ
ครับ คือจะบอกว่าเป็นเบรกเกอร์ก็ได้ จริงๆก็คือหน้าที่มันคือตัดต่อไฟเหมือนเบรกเกอร์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเบรกเกอร์ที่มันทิปเองได้ <laughs> นึกออกเนาะ
ครับ
ครับถ้าถ้ามันลัดวงจรมันก็จะไม่ได้ทิปเองหรอกนะครับแต่ว่าวิธีการออกแบบตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาว่าถ้ามันลัดวงจรแล้วมันจะเสียหาย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าตัวมันเองก็มี protection ระดับหนึ่งแหละ
ครับ
ครับ มันก็จะดีดตัวเองออกเมื่อกระแสเกิน แต่ว่ามันจะไม่ได้เทอะทะเหมือนตัวเบรกเกอร์
อ๋อ
ซะทีเดียวครับ
สมมุติผมเอาไป เอา ปลั๊กไฟของวงจรเนี้ยไป
อืม
ไปเสียบเตารีดรีดผ้าแล้วก็เสียบเตาหมูกระทะ
อืม ถ้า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 เตารีดกับหมูกระทะนี่อาจจะไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> อาจจะไม่ไหว
โอเค
ฮะมันก็จะมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นตัวสั่งไปคุม
ครับ
magnetic relay อีกที เพื่อที่จะตัดไฟในกรณีที่ไฟฟ้าวงจรนั้นกินกระแสหนักๆ
นะฮะ ครับ
คืออย่างที่บอกถ้ามันไม่เกิน สิบหก แอมป์ก็คือก็แปลว่ามันเหมาะกับพวกแสงสว่างเนาะ
โอเค
มากกว่าครับ แต่ว่าก็มีหลายเคสที่ที่ใช้อยู่คือใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในตู้ rack อย่างเช่นพวกสวิตช์อินเทอร์เน็ตเนาะสวิตช์
อือฮึ
network เครื่องเล่นเอ่ย เครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเล่น ซีดี อนะเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ อันนี้อาจจะคุมได้ครับ
ครับ
จะคุมการจ่ายไฟให้ยังอุปกรณ์ได้
อ๋อโอเค
อืม
อ่ะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มทดลองเล่นเจ้าตัวนี้เลย
อ่ะครับ ก็อันนี้คือไส้ในเนาะหลักๆก็จะมีอุปกรณ์อยู่สามประเภทนะ
ครับ
ก็จะมี processor นะ มีตัว dimmer แล้วก็ตัวที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ
ครับ
ทีนี้พวกนี้มันจะใช้งานได้ก็ต้องมีการถูกสั่งการครับ
ต้องเขียนโปรแกรม
ต้องเขียนเข้าไปก่อน
ครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือทางทีมก็จะจัดการให้ เราก็ต้องคุยกันเรื่อง concept ก่อนว่าเราจะคุยว่าเราจะควบคุมอะไรยังไงกันนะครับ
อืมครับ
สุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นตัวหน้า interface อะไรแบบนี้ ก็คือจะมีแป้น keypad ให้กด
ครับ
ก็คือจะมี keypad ให้กด ซึ่งตรงนี้ที่เราจะสาธิตคือเราจะสาธิตโดยการให้ไฟ แอล อี ดี สามดวงเนี่ยแดงเขียวน้ำเงินเนี่ยมันเปิดแล้วติดกระดับ เพื่อแสดงตัวอย่างเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นโซนของไฟฟ้าหรือหลอดไฟนั่นเองนะครับ
อ่า อ่ะ อ่าสมมุติว่าเป็นห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามอย่างนี้
อ่าได้ได้จะเป็นห้องก็ได้ หรือจะเป็นโซนพื้นที่ทั้งพื้นที่เลยก็ได้ เพราะอย่าลืมว่าคือมัน สิบหก แอมป์นะครับ
ครับ
มันจ่ายได้ สิบหก แอมป์เราไปใช้ยังไงก็ได้
โอเค
ครับ ซึ่งพอเราติดตั้งตรงนี้ปุ๊บ ก็ keypad รุ่นนี้จะมีอยู่ หก ปุ่มเนาะสูงสุดคือเราทำได้
ครับ
สิบสอง ปุ่ม แต่ว่าอันนี้ก็จะกดง่ายหน่อยนึง ก็ตอนนี้ก็คือจะสั่งให้ไฟสีแดงเปิดเราก็กด
ครับ
เราดูนะครับ กดอีกทีไฟสีแดงก็จะดับ
อ่ากดติดกดดับ
ก็คือทำหน้าที่กดติดกดดับ อ่าครับ
ครับ
ก็เหมือนสวิตช์ไฟเลยเห็นไหม
โอเค
ครับ อ่ะ เราก็จะเปิดไปสามดวงครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราต้องการจะปิดสามโซนพร้อมกันนะครับ เราสามารถกดค้างเอาไว้ อันนี้ผมเขียนโปรแกรมค้างไว้ว่าถ้าเกิดสามวินาทีเมื่อไหร่มันจะติด มันจะเป็นการตัดไฟ
อ๋อ ประมาณว่าให้ไอ้ปุ่ม master เนี่ยเป็นปุ่มที่อยู่ทางออกประตูบ้านเลยเราจะออก
อ่ะคิดซะว่า
จะออกไปเที่ยวแล้ว
ถูก เราตัดไฟทั้งบ้านเลยหยุด
ขี้ขี้เกียจเดินไปปิดไฟทางบ้าน
ถูกต้อง
อ่ากดปุ่มเดียว
สั่งที่เดียวเลย ก็สามารถจะ
อ๋อ
assign สามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้ปุ่มไหนทำหน้าที่อะไร
มันแล้วแล้วมันจะมีปุ่มที่เปิดทุกอย่างสามารถสั่งได้ไหมครับ
อ๋อเช่นกันทำได้เหมือนกันแต่พอดีไม่ได้เขียน
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> นะ พอดีไม่ได้เขียน แต่ว่าทำได้แน่ๆครับ เพราะว่าเราสั่งปิดหมดได้ครับ เราก็สั่งเปิดหมดได้เช่นกัน สามวินาที ดับ อ่า โอเค
อ๋อโอเคครับ
ครับ นี่คือเขียนสั่งว่าให้กดค้างสามวินาที ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ คือกดรัวๆ มันก็จะไม่ได้มีผลอะไร
อ่าฮะ
อ่า เพราะนั้นเราก็เลยใช้วิธีให้กดค้างเอา มันจะได้ไม่มีประเด็นว่า เออ มาเผลอกดโดยไม่ตั้งใจเนาะ
แล้วแล้วกดปิดเฉพาะโซนชั้นล่างได้ไหมมี
อืม
master อยู่ข้างๆหัวนอนแล้วก็กด
โอ้ แน่นอนครับ
กดเพื่อปิดไฟชั้นล่างทั้งหมด
สบาย ก็ ก็แค่บอกว่าปุ่มนี้เป็นของโซนชั้นล่างทั้งหมด
ครับ
กดก็ดับ อืม สั่งได้เลย
อ๋อ โอเคประเภทขึ้นนอนแล้วแล้วไม่รู้ว่าเปิดปิดไฟไว้หรือยัง
ครับ อืม
ก็กดค้างไว้เพื่อปิดไฟข้างล่างทั้งหมด
ใช่ คือเราก็ดูสถานะได้ครับจริงๆเราก็ดูสถานะจากปุ่มได้
ครับ
มันก็ฟ้องอยู่ว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าทำงานอยู่มันก็จะติดขึ้นมา
ครับ
ครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเราเราเข้าที่มืดเนี่ย มันจะเรืองแสง พอดีนี่ยังมืดไม่พอนะ
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้เป็นเซ็นเซอร์รับแสงครับ ถ้ามัน detect เจอว่าตอนนี้แสงสว่างในห้องมืดเนี่ย มันก็จะเรืองทั้งปุ่มหกปุ่มเนี่ยมันก็จะเรืองแสงขึ้นมา เพราะนั้นก็ไม่มีทางคลำผิดแน่นอน
อ๋อ อ่าฮะโอเค
อืมครับ
ครับ
อ่ะทีนี้เราคุมไฟที่มันเป็นลักษณะของสวิตช์แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะมาอีกประเภทหนึ่งคือไฟที่เป็น dim
ไฟ dim ไฟ dim คือมีระดับความสว่าง
อ่ะ ใช่
ครับ
มีระดับความสว่าง ก็เช่นเคยครับ อันนี้ผมออกแบบให้ปุ่มมันถูกกดโดย เอ่อ มีการสั่ง ค่อยๆเปิดไฟขึ้น กดหนึ่งครั้ง คือเพิ่มระดับความสว่างขึ้นทีละระดับระดับ
ตตอนนี้ตั้งไว้กี่ step ครับ
ก็สิบ สิบ step
อ่าจะมันจะไล่สิบ step จากศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องประมาณนั้นก็ทีละสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะอ่าฮะ ลองเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็ไล่มาสอง
อ่านับไม่ทัน
เก้าสิบเนี่ยสิบครั้งสุดละ
อ่าประมาณสิบ step
สุดละไม่มากกว่านี้ละ
โอเคสว่างมาก
คือจะเห็นว่าช่วงช่วงสาม step สุดท้ายอ่ะมันจะแยกไม่ค่อยออก อันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่า ตัว dimmer มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวหลอดเองอะครับ ก็ sensitivity ของของไฟฟ้าเองมันก็ไม่เท่ากัน แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าเซน sensitivity ของหลอดไฟมันไม่ linear
มันไม่ได้ linear ครับ
แล้วแล้วแม้แต่ตาเราบางที
แล้วตาเราเองก็ประมวลผลไม่ linear ด้วยเพราะนั้นเราจะแยกไม่ค่อยออกในช่วงของ
ก็ไม่ linear เหมือนกัน อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้าย
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายดีกว่า
ครับ
อย่างตอนนี้คือเราสุดก็จริงเนี่ยผมกดสามครั้งเนี่ย
อืม
กดครั้งที่อันเนี้ยสุดแล้วนะฮะ
ครับ
เนี่ยกดสองครั้งเนี่ยมันจะรู้สึกน้อยมาก
จริงๆถ้าเราเอา lux meter มาวัดเนี่ยตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนให้เห็นเลยโอเค
จะเห็นแล้ว <laughs> ถูกต้อง ใช่ ครับอ่ะอย่างที่บอกครับปุ่มนี้ก็คือออกแบบไว้ก็คือ
ค่อยๆเพิ่ม
ค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งทีละสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ค่อยๆลด
ก็ลดไปจนทั้งดับก็สิบครั้งพอดีนะครับ
อ่า ครับ อ่ะครับขอเพิ่มใหม่ครับ
อ่ะเพิ่มใหม่ครับนับหนึ่งศูนย์สองสามสี่ห้าอืม
เพิ่มไปห้า อ่าโอเค ใช้ได้เลยนะคือถ้าอย่างนี้ผมก็โปรแกรมว่า ตอนจะทำงานเนี่ยก็เปิดสสว่างเต็มร้อยเลย
อืม
แล้วถ้ากดไปกดอีกปุ่มหนึ่งเพื่อจะสั่งว่าจะนอนละ
อืม
เราขอไฟสลัวสลัว
ถูกเป็นซีนได้
เหลือแค่สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
ครับถูกต้องเลยทำได้ครับ
อย่างนี้ โดยที่เรา ไม่ต้องโดยที่เราไม่ต้องไป
เหมือนเหมือนมันกระเทือนเมื่อกี้กล้องจะดับ
อ๋อเหรอ
<laughs> เออโอเคยังได้อยู่ได้อยู่
อ่าก็ก็คือ เราเราใช้หลอดไฟดวงเดิมเนี่ยทั้งทำงานทั้งเป็นไฟส่องทางตอนกลางคืน
อืม ถูก ถูกครับอยู่ที่โปรแกรมเลยครับ
ก็ได้
คือการการที่ บ้าบอกเมื่อกี้ อ่า ถามมาเมื่อกี้ คือเราสามารถทำแบบเป็นซีนได้นึกออกไหมฮะ
ครับ
คือการทำเป็น scenario ปุ๊บนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่หลอดไฟหลอดเดียวไง มันคือเป็นหลอดไฟทั้งห้องเลย
ครับ
คือเราสามารถจะควบคุมมันให้เป็น scenario ให้หลอดไฟทั้งห้องทำงานเป็น scene scene เดียวได้เหมือนที่กับระบบ lighting ทั่วๆไปเขาทำกันได้นั่นแหละ
ครับ
ครับ เพื่อจะควบคุม mood and tone ของ เอ่อของแสงสว่างภายในที่เราต้องการใช้งานเพื่อให้สอดคล้องกับว่าตอนนี้เรากำลังใช้ห้องทำอะไรกันอยู่อ่าทำงานเอ่ยนอนก็ว่าไป
อืมฮึโอเค
ครับ
ได้ ก็พอเข้าใจคร่าวๆแล้วว่า Crestron ทำอะไรกับแสงสว่างได้บ้าง
อืมครับ
โอเค ก็งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราคลิปนี้เราตัดตอนก่อน
อ่ะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเป็นคลิปใหม่ในในเนื้อหาอื่นๆของ Crestron
ต่อไปครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ